ในการที่เราปรับลงมาเนี่ยหลังจากที่ค่าโรงงานตั้งมาเลข4อะครับแล้วพอเราปรับลงมาเป็น 3 2 1 เนี่ย feeling มันเป็นยังไง และมันเหมาะกับการใช้งานแบบไหน ส่วนเบอร์ 5 6 7 8 feeling เป็นไง
อ่า
แล้วเหมาะกับการใช้งานแบบไหน อันนี้เดี๋ยวพี่โรจน์อธิบายนิดนึง
ได้ได้ก็ในส่วนการปรับที่ทางโรงงานเซตไว้ก็คือเลข4ใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ถ้าเราปรับไปที่ 3 2 1 1นะก็คือจะนิ่มสุดนิ่ม
3 feeling มันคือยังไง
soft แล้วก็ไล่ step ขึ้นมา
ครับ
จนถึง8 8ก็คือแข็งสุดแข็งสุด feeling ก็จะออกตึงๆ
ทีนี้1ถึง3เนี่ยส่วนใหญ่มันเหมาะกับรถประเภทไหนพี่หรือการใช้งานลักษณะแบบไหน
ถ้า1 ถึง3ก็เป็นในส่วนของรถ standard เดิมๆอ่ะก็คือยังไม่มีการใส่พวก
standard
accessory อย่างพวก winch พวกกันชนหรือว่าล้อใหญ่ๆพวกเนี้ย
อืมครับ
แต่ถ้าฝั่งมาฝั่งเลข5แล้ว5 6 7 8เนี่ยก็คือในส่วนรถยนต์ที่ full option แล้วก็คือใส่ winch ใส่กันชนล้อใหญ่แม็กใหญ่ใช่อีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าในกลุ่มของ
ล้อใหญ่ๆ
SUV อย่างเช่นของ m u X Fortuner พวกเนี้ยเวลาเราเดินทางไปเที่ยวนั่งกันหลายๆคนเนี่ยก็มาปรับในส่วนของตั้งแต่5 6 7 8 ก็ได้
ก็คือมันจะช่วยเรื่องของการตึงขึ้นนะครับเรื่องของการที่
ใช่ใช่ตึงขึ้นก็คือช่วยในการ
รับโหลดได้มากขึ้น
รับโหลดได้มากขึ้น
เบอร์ต่ำลงมาคือโอเคคนที่ชอบแบบ feel แบบนิ่มนวลหน่อยคล้ายๆนั่งแบบสบายๆก็ปรับมาเบอร์3
ใช่ใช่
2 1นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมครับในเรื่องของตัว feel ตรงนี้ก็น่าจะไขข้อข้องใจได้แล้วนะครับว่าโอเคทำไมเราต้องปรับจากค่าโรงงานลงมาในเมื่อค่าโรงงานตั้งมาแล้วนะครับแต่แค่ว่าโอเคบางครั้งในการใช้งานเราอยากจะได้ feel ที่นิ่มลงหรือ feel ที่แข็งขึ้นเพราะมี load ภาระเพิ่มขึ้น
อ่า
แล้วเราจะใช้กันแบบไหนนะครับโอเคครับ